มาทำความรู้จักกับเครื่องรางสายฮินดูกันนะคะ อันนี้เรียกว่าสัญลักษณ์โอมค่ะ เป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์พระพิฆเนศนะคะ เป็นเทพแห่งความสำเร็จ ความโชคดี ขจัดอุปสรรคทั้งปวงของชาวฮินดูค่ะ เราจะเห็นคนที่เขาบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ มักจะพกพาเครื่องประดับที่มีอักขระโอมไว้ ซึ่งเหมือนกับว่าได้นำพรของพระองค์คุ้มครองตัวเองไปทุกที่ค่ะ ลักษณะของเครื่องหมายโอมสังเกตง่ายๆสามอย่างนะคะ อันที่หนึ่งตัวหน้าคือเหมือนเลขสาม ข้างหลังเหมือนงองูค่ะ แล้วก็ข้างบนเหมือนมีถ้วยแล้วก็มีหยดน้ำอยู่นะคะ ชาวฮินดูอะค่ะ เชื่อว่าโอมเกิดขึ้นเมื่อมีการสร้างโลก สร้างสรรพสิ่งขึ้นมา ความรู้สึกหรือจิตสำนึกทั้งปวงเกิดขึ้นมาจากการเปล่งเสียงโอม เราจะเห็นได้ว่าตัวอย่างบทสวดมนต์ในศาสนาพราหมณ์ของเทพทุกพระองค์นะคะ เขาจะขึ้นต้นด้วยความว่าโอม ดังนั้นการเปล่งเสียงโอมจึงเหมือนการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นที่มาแห่งความสุขอันยิ่งใหญ่ด้วยค่ะ ฉะนั้นโอมคือสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย ความสำเร็จ ความโชคดี แล้วก็เป็นเครื่องหมายที่นำความปรารถนาสุขสมหวังมาให้ สามารถขจัดอุปสรรคทั้งหลายให้หมดสิ้นไป สำหรับผู้ที่พกเครื่องรางตัวอักษรโอมนี้ หรือแม้กระทั่งเปล่งเสียงวาจาคำว่าโอมค่ะ ผู้รู้บางท่านแนะนำมานะคะ ในวันที่เราไม่สบายใจ หรือว่ามีเรื่องคับข้องใจต่างๆ เราสามารถเคลียร์ใจได้ทันทีโดยการโดยการเปล่งเสียงคำว่าโอมดังๆสามครั้งค่ะ จะทำให้เรารู้สึกโล่งขึ้นสบายใจขึ้นทันทีนะคะ ลองทำกันดูค่ะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากดูดวงด้วยศาสตร์ Lithomancy หรือหินทำนาย และไพ่ทาโร่ติดต่อเข้ามาใน inbox ส่วนตัวที่เพจ Facebook Blessing Gemstone ได้นะคะ